ขอสักมุกอ่ะนับ1 ถึง 4ใครนับเลข4โดน
โดนอะไรนะ
โดน
อ๋อเข้าใจละ
โอ้โหเหมือนเทปยืดนะคุณผู้ชม
เฮ้ย
กับมือมึงอ่ะ
ให้มันรู้กาลเทศะหน่อยเขาทำอะไรอยู่มากงมาแกล้งกันอ่ะมันใช่ช่วงเผาไหมเนี่ย
ผมเคยแกล้งพี่ไหม
ต้าครับครับผม
พี่เอฮะครับคุณผู้ชมครับและห้องนี้ครับ เป็นห้องที่เดาได้ว่าเป็นห้องอีกแล้วพี่เอ ตด
ตดอีกแล้ว
น่าจะท้องเสีย แต่ตอนนี้ประสาทเริ่มเสียแล้ว
ผมก็สงสัยฝนก็ไม่ได้ตกมีอึ่งอะไรมาอยู่แถวนี้
ดูพวกมึงรักกูดีเนาะ
รักมากรักมากรัก
อ๋อ เดี๋ยว
กลัวไม่รู้ไงว่ารัก
แสดงความรักแบบฝรั่ง
เหรอ
นี่ไง
ถ้าพวกมึงทำงี้ไม่ต้องรักกูก็ได้นะถ้าพวกมึงทำงี้ก็ไม่ต้องรักกูได้
กล้องไม่เห็น
เดี๋ยว แต่เหี้ย
5 4 3 2แสดงความรักแบบฝรั่ง
ถ้ามึงทำงี้ไม่ต้องรักกูก็ได้
เป็นไร
ทำไมอ่ะ
หิวข้าว